ดอกหญ้าหลายเนาะ
ครับ เพราะว่ารถเกี่ยวเด้อ ดอกหญ้ากินบ่เป็นหยัง
อืม
ของข้าน้อยค่ะแม่ โอ้ยเหี่ยแตกเหี่ยแตกมื้อนั้นเอื้อยแพรวามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เอื้อยแพรวาสิซุปหน่อไม้พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง ซุปหน่อไม้โอ้ยร้อนหลายพี่น้อง
ร้อน นั่งนั่งเข้าร่มก่อน สิโตน เหี่ยแตกเหี่ยแตนหมดหันพัดลมมาใกล้ก็บ่ได้ หันพัดลมมาใส่ก็หนาวว่าซั้นเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นหันพัดลมมันสิถูกแก๊สเพิ่นพี่น้อง นี่ ขั่วบักพริกขั่วงาเรียบร้อยครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม แพรวา อยากกินซุปหน่อไม้ อืม มา เดี๋ยวให้เราต้มก่อน อุ้ยให้เราอันนั้นก่อน อ่า หน่อไม้แพรวาอูไว้แล้วพี่น้อง ล้างให้สะอาด อุ้ยบ่แม่นบ่แม่นล้างให้สะอาด ล้างน้ำเกลือ บ่ให้มันส้ม ลางคนเพิ่นบ่มักส้มเนาะ นี่หน่อไม้ถุงผู้ใดอยากได้ถุงละ บ่แม่นถุงละร้อยเด้อ ถุงละห้าสิบบาท แต่ว่าตาหน่อยขายเป็นคู่ครับผม คู่ละร้อย นี่ใส่ยานางอย่างดี อูแล้ว
สิอูอีกอยู่
อ๋อสิ
สิ
<laughs> เพิ่นอูไว้จะวางเว้น เพิ่นเขียนไว้จะ จะวางหัวค่ำ
เชี่ยวมาเพราะว่าเอาต้มใส่ยาล้างเสียนี่เชี่ยวมาใส่ผักอีตู
อ๋อครับผม ให้กินผักอีตูเข่าติ ผู้ใดว่าน้ำปลาร้ายี่ห้ออะไร นี่ วุบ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 เพิ่นบ่ได้ให้การสนับสนุนก็หมุนเพิ่นไปเรื่อยๆครับผม เอาใจเมียจักหน่อยครับผม หมุนพัดลมให้จักบาทก่อน
มันอันนี้แก๊สข่อย
ครับผมปั๊บ เห็นบ่ ถ้าเพิ่นให้ก็หมุนหนี <laughs> นี่แหละ
ฮ้อนพี่น้องน้องได้บ่เอานี่ไปใส่ตู้เย็นมันสิเสียเด้
ตลกไปนำ อะไรเออเดี๋ยวป๊าป๊าไปเก็บให้ เออเหี่ยแตก ซับมาอยากกินซุปหน่อไม้ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะใช่ป่ะ
จ้ะ
อืม อย่ามาทางนี้เร็ว อย่ามาใส่พัดลมเร็ว ต้นหอมผักซี่ยังขาดพี่น้อง ของแซ่บซุปหน่อไม้นี่ บ่มีแค่ผัก เอ่อ ผักแพรว ผักแพรว
หาบ่ได้
หาบ่ได้พี่น้อง ตาหน่อยมักกินซุปหน่อไม้กับผักแพรวครับผม นี่เอื้อยแพรวาเลาอูใส่ผักอีตู แต่ว่าเราต้ม เราต้มโดนแล้วใส่กับน้ำยานาง อืม มาเด้อมาแซ่บนำกัน หอมซุปหน่อไม้นี่ เกินความแซ่บของ อืม มาตำพริกที่เราคั่ว แค่ว่าใส่พริกขั่วเลยครับผม บางคนเขาเจ้าก็มักใส่พริกผงเนาะ ก็แล้วแต่ครับผม แต่ว่าใส่พริกขั่วนี่มันสิหอม โอ๊ย น้ำลายก็เหี่ย หอมหอมหอม มีแฮงบ่เฒ่า เมื่อกี้เปิดพัดลมให้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นร้อน ได้แต่นั่งให้กำลังใจและก็ขี้โม้ว่าซั่น <coughs> จักแม่นขี้โม้ดู๋ว่าซั่น อ่ะ มา
โม่ไปโลด
โม้ไปโลด เลาฟังจนปวดหูหมดล่ะแพรวาว่าซั่นเลาว่า
โม่ก็โม่ไป
พี่น้องอยากได้หน่อไม้ไปซุปไปแกงก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ตาหน่อยขายสองถุงร้อยหนึ่งได้หลายๆอืม หน่อไม้ต้ม สากกระเบีย อื้อ พริกเนี่ย อ่อนซ้อนสาก อันนี้อูใส่น้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มเป็นหน่อก็ได้เด้อพี่น้องใส่น้ำยานาง
แค่ว่าต้มกินกับแจ่วปลาทูมื้อนั้นเว้ย ได้ญาดกันกิน สองคน
ถุงเดียวนี่ก็เหลือ
ฮะ
ถุงเดียวนี่ก็เหลือ
แม่นครับผม อื้อหือ อ่ะปรุงรสเอาจัง
ช้อนข้อยไปไสแล้วบ่คะ
ช้อน นี่ไง ค่อยเอามาซัดไว้ ใส่ผงนัว ถ้าแม่นแต่หน่อยใส่นี่
สองช้อน
ไว้ สองช้อน ข้าวคั่วคั่วเองแต่ว่า <coughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ของดขายเอ่อ ข้าวคั่วกับพริกผงแป๊บนึงครับผม เพราะว่าตาหน่อยค่ายากกับเอ่อเนาะ แพรว่าก็ บ่ได้ไปดำเนินการให้นะเพราะว่าแพรว่าแพ้ มันแสบนะก็บ่อยากให้เพิ่นไป นั่นนำก็ขอเลื่อนเนาะเดี๋ยว คลอดคลอดนอกแล้วเดี๋ยวตาหน่อยไปจัดการให้ครับผม โอ้ใส่ปลาร้านัวๆครับผม หอมบัดนี้ อื้อหือ ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วเนาะใช่ป่ะกินกับซุปหน่อไม้ เอาซิมเบิ่งเฒ่า เป็นจั่งใด ขาดอิหยัง ปุ๊บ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 
ใส่หมดแล้ว
ใส่มันหมดนี่ล่ะง่าแล้วขัวเองเด้พี่น้อง เอาต้นหอมผักชีลงไป
คั่วงาหอมๆใส่
อืมขัวง่าหอมๆ นี่ ลางคนกินก้อยเด็กเอ่อ เด็กๆอ่ะไฟบ่แจ้งพี่น้อง มีง่าขัวกับข้าวคั่วกระปุกมันคือกันครับผม หยิบง่าไปใส่ลาบงัวนี่บ่ไหวครับผม กินบ่ได้เลยล่ะครับผม คือจั่งว่าชูรสเป็นน้ำตาลนี่ล่ะ <laughs> โอ้ย
ข้อยเคย
อืม
ข้อยเคย อั่น ข้อยเคย อั่น
เอาง่าบ่ใส่ลาบงัวบ่
บ่ บ่มันมืดจั่งซี้ล่ะ
เออ
เพราะว่าแม่นอันอันเกลือแหมเพราะว่าแม่นน้ำตาล
เออ
ข้อยใส่
เกียเกียเม็ดน้อยน่ะบ่เฒ่า
บ่ข้อยอั่นข้อยอันนี้
เอาหยัง
อันอิหยังอันเฮ็ดถั่วดำแหมต้มถั่วดำแหม
อ๋อ เอาเกียร์ใส่บ่เนี่ย
เออเพราะว่าแม่นน้ำตาล
มันคือบ่หวานโอ้มันต้มเค็มบ่ติ
<laughs> เค็มเค็มปี
แต่ว่าต้มเค็มก็แซ่บเดะล่ะเฒ่า
ว่ามื้อมื้อคิดอยากของหวานข้อยเฮ็ดถั่วดำกินก่อนนะวะ
อืม เออเออต้ม ต้มข้าวเหนียวถั่วดำบ่ว้ายพี่น้องเบิ่งติล่ะ
เด้อพี่น้อง
เอ้ย ข้อยละอ่อนซ้อนสาดนำ
กินนำกัน
มีไข่ต้มเอาน้ำปลาบ่เฒ่า
ใช่แล้ว
ใช่ล่ะ มาแซ่บครับแพรวาครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวหิวข้าวสั่น
หิวข้าวคักติตอนไหนว่าสิลาบอันนั้นให้ก็บ่ได้ลาบเลยเพิ่นหิวข้าวก่อน
หิวข้าวสั่น กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเลยบ่มันบ่ได้ข้าวท้อง
บ่อยู่ท้องเฒ่า
มาพี่น้อง
มามามากินซุปหน่อไม้กับแพรวาครับผม
อืม
ตอนไหนว่าสิลาบเนื้อให้เพิ่นหาโดนหลายก็เลย
แล้วว่าบ่ต้องหรอกเถาะ
สั่น
ไปละมื้ออื่น
ซื้อเนื้อมาแซ่บบ่ล่ะหมูทอดหมูแดดเดียวทอดกับเอ่อเอกอีเอกเอกอีเอกต้มอืมเอาจ้ำกินกินก่อนกินแต่เว้นโพด
ไข่ต้ม มาเด้อพี่น้อง
อืม
มากินข้าว
อืมผักแพรวบ่มีแล้วเฒ่ามึงมึงมึงเราซุปเมื่อกี้โอ้ยเป็นจะกินคักกับต้มไข่นี่เพิ่นน่ะคือบ่น้ำปลาใส่อีกแล้วเฒ่า
มาเด้อพี่น้อง มันจะเค็ม
หมูทอดมามาเสิร์ฟให้น้อง
มาจ้า กินนำกันจ้า
หน่อไม้ผู้ใดสิสั่งก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บๆพี่น้อง จ้า
สั่งไปซุปคือจังแพรว่านี่แต่ว่าล้างน้ำเกลือออกแม่นบ่แพรว่า
คั้นน้ำเกลือออกเลย
อืมคั้นน้ำเกลือออก
แซ่บเด้อพี่น้อง
อืมมื้อนั้นแพรว่าต้มกินกับแจ่วปลาทูแหมแย่งกันกินสองคนคือแซ่บแท้มันคือจังหน่อไม้สดนี่แหมเขา
อืม
ข่อยบ่ทันหิวดอกวะ
เห็นข้อยกินก็อยากว่าจังแม่
อืมข่อยก็ข่อยก็กลืนน้ำลายนำสวัสดีเด้อครับพี่น้อง อืม ข่อยเห็นเลา ซุปแหมว่าน่ะ อืม อืม
อืม
อืม
ใช่ปะ
อืม ชอบชอบชอบ คนมีจะผักเอ่อผักแพรวนะเฮ้ย อืม อืมสิเลยพี่น้อง
เอายัง
แซ่บคัก เดี๋ยวให้แฟว่ากินก่อน ก็ไหนมัน เดี๋ยวถ้ากินตอนนี้นะเด็กมาก
เราหิว
หิวข้าวอีกยากอีก บ่แม่นดอกถ้าเปิดไฟกินข้าวเพิ่นก็ รบกวนเพิ่นนะ ต้มมาม่า ก็ลองกองแกงคนก็นอนบ่หลับเด้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องคนนอนมันต้องคนท้องคนใจ ไข่ต้ม คุยเอา
คือน่ะ
หึ
ซุปเห็ดเฟียงน่ะเฮ้ยแซ่บ
อืมอื้อเมื่อหลังซุปเห็ดเฟืองกินนะ
จีดี
แม่นครับ
ๆตำแจ่วเห็ดเฟียงอ่ะ
อืมบ่ต้องใส่หยังเด้อ บ่ต้องใส่เนื้อปลาเขาบ่มัก
เอาใส่แต่เห็ดเด้อ
อืม
ซุปเห็ดเฟียงใส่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 ไผผู้ใด
ลางลาง ลางคนก็เจ้าก็ใส่เนื้อปลาแหม
บ่
อืม
อืมข้อยบ่ใส่ใส่แต่เห็ด
เนื้อปลาทูแหม
อืม
ข้อยบ่มักใส่เนื้อปลาทูข้อยมักกินแต่อันมันแหมมันจั่งหอมแหมเนาะ ดั้งเดิม คือจั่งซุปจั่งซี้ล่ะแม่นบ่ แต่ว่าเราจี่ก่อนเนาะ จี่เห็ดก่อนหรือเอาไปคั่วก็ได้คั่วกระทะก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตาม เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวตาหน่อยสิลาบเนื้อ ลาบอืม
ลาบสุก
ลาบสุกเด้อครับช่วงนี้งดกินดิบครับผม งด งดกินดิบ ตาหน่อยก็บ่กินดิบคือกัน กินอย่างเดียวดิบอ่ะ
นี่
หึ
นี่ มันกินบ่ได้เด้ช่วงนี้
กินอย่างเดียวดิบ
ดิบอะ บ่ให้กินเด้มันกิน
ข้อยกินอย่างเดียว
อิหยัง เขา
หึเขากินดิบได้บ่ บักม่วง <laughs> อย่าโตบ่ทันถูกด่าเด้อพี่น้อง อืม เขาแต่ว่าเขามันอาจสิมีบางหญ้าเนี่ยเนาะพี่น้องบางหญ้าครับแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกอืมที่เห็นดำๆเนี่ยบ่แม่นหินเด้อครับ มันเป็นบางหญ้าแหม
มันกินได้อยู่
อืมกินได้ บางเทื่อมันหลงกินก็กินได้คือกัน เพราะว่า เขาเขาแถวบ้านตาหน่อยเนี่ย เขาเจ้าเสียวรถสีแหมบางเทื่อดอกหญ้าเออรถ
เกี่ยว
รถเกี่ยวรถเกี่ยวรถเกี่ยวใหญ่แหมพี่น้อง รถเกี่ยวรถเกี่ยวแบบ ใหญ่ๆตีนตะขาบใหญ่ๆอ่ะ บ่แม่นรถเกี่ยวคูโบตงคูโบต้าเด้ของของไทยแหม คันใหญ่ๆแล่นเร็วๆแหมบางเทื่อมันก็ รถอุ้มรถอุ้มเขาเอิ้นรถอุ้ม บางเทื่อมันก็มีหญ้ามีหยังมานำเวลาตากผู้เฒ่าก็เรียกออกหลายเด้เนี่ย เห็นบ่ตาขูดออกขูดออก
มาพี่น้อง
บ้าน บ้านแพรว่าจังสิเขางามอยู่ดอกเขาเจ้าเกี่ยวเอา แม่นบ่ ยายบอก ยายบอกอยู่ เขาไปกินบ่ละน้อยมา เอาปลาแดกบ่ละน้อยถามจะปลาแดกอยู่หั่นข้อยขายปลาแดกคักๆว่าซั่นติ
เราเอาปลาแดกไม่ค่อยก็บอก
อืม มีจะสิคนให้หลานบ่มีหยังให้หลานไปกิน
คนหาอย่างเดียวเด้อพี่น้องยาย
บักหุ่ ง บักหุ่งเอาหมดเอาหมดต้นหน่อยๆว่าซั่นน่ะ เนาะ
เรามีแต่อยากให้
<coughs> บ่ดอกแม่พัน เอาไปมันก็กินบ่ท
ไปหา ไปัหาเก็บผักกระโดนให้ฮอดหลานคือ
น อืม ไก่มึงสิเอามึงก็โทรมาก่อน
ไก่หลาย
<laughs> ยามกลางเว็นสิจับเอาติล่ะว่าซั่นจักสิจับจั่งใดแล้ว เราบอก จับบ่โลดว่าซั่น เอาไก่แจ้ไปเลี้ยงบ่ว่าซั่น ไก่แจ้หลายเด้อเนาะ ไก่แจ้เขาบ่เอาดอก
มีแต่อยากให้
แต่ว่าถ้าเราไปอยู่นาสิเอาไก่แจ้มาเลี้ยงไว้ขันอยู่ขันให้เนเน่ฟังแหม
ผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง เราเห็นลูกเห็นหลานไปแล้วก็ค้นให้ค้นให้
ปลาแดกนี่ไปทุกยามถามทุกยาม เนาะ
แต่ว่าปลาแดกแล้วแซ่บ
อืม เราสิ เราสิหาให้อยู่ได้แหละ
ปลาแดกแล้วแซ่บ เราขายปลาแดกพร้อม แซ่บเด้อปลาแดกเราตำส้มแฮ่งแซ่บ
เอาปลาแดกให้กินน่ะโอ้ผู้เฒ่าเนาะ
ข้อยบอกว่าข้อยขายปลาแดก
อืม มีหยังก็อยากให้ลูก
เห็นบ่เลาหิ้วออกมาให้ข้อย
อืม
ข้อยบอกว่าข้อย
มีหยังก็อยากให้ลูกให้หลานได้กินจั่งซั้นแหล้ว เอาอิหยังมาต้อนหลาน เนี่ย
เลาว่าอิหยัง
อืม
พ่อใหญ่ว่า สูคือไปเร็วมาเร็วปานหมอลำอิหยังเกาะปานหมอลำหมู่
อืม
แทนที่สินอนจากนำพ่อนำแม่
ไปรวดเร็วทันใจ ไปเล่นเนาะ
แทนที่ แทนที่สินอนอยู่บ้าน
ก็บ่ไกลเนาะ
แทนที่สินอนนำพ่อนำแม่จักคืน ยังพากันกลับ
นั่นก็บ่ไกลคิดอยากไปก็ไปพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ <laughs> เขาบ่ให้ข้ามจังหวัด อืม
บอกเลาว่า
ช่วงนี้บ่ได้ไปหา
สิไปหาเลาก่อนสงกรานต์
บ่ได้ไปจ้อย
บ่ได้ไปซ้ำพู้นล่ะเซาพู้นล่ะก็สิ
ดีนะ ดีนะเข้าไปช่วงนั้นก่อน เนาะ คันแม่นหลังนั้นน่ะ เขาบ่ให้ข้ามจังหวัดน่ะอยู่ติดด่านอยู่บ่ระเบือนี่นะเฮา
สิส่งแต่ของไปให้กิน
จะไปทำไมมันน่ะ
สิได้ส่งแต่ของไปให้กินแล้วเฮ็ดหยัง
ส่งปลาแห้งส่งหยังเนื้อหยังไปให้ผู้เฒ่ากินแล้วพี่น้อง ปลาส้มก็เอ้ย ส้มไข่ปลาแนวเรามักก็ส่งไปบ่ได้หรอก มันเป็นเร็ว
มีปลาจ่อมสิส่งไปเลาอยู่
อืมนี่ปลาจอม แซ่บบ่
อืม อื้อข้อยกินข้าวหลายคัก
ปาด เข่าพูดเลย
อืมกินอีกพอแล้ว
เดี๋ยวหิวเด้
หิวก็กินอีกพร้อมเจ้า
เออกินยังพอกินพอไป
เนาะพี่น้อง
เอาแม่ผมลืมกดกล้อง เอาทายอีกกินอีก กินอีก
นี่นี่บ่แล้ว ข้อยก็ข้อยสิ
กินอีก ผมลืมกดกล้องกินอีกไฟเนี่ย
อืมข้อยกินไม่ไหว
หมดเลย โอเคพี่น้อง
คนอิ่มจะมาบอกเขา
ตัวแพ้บ้าสิว่าลืมกดกล้อง ลืมกดท้ายว่าหลอกให้เรากินข้าวอีกนะ แต่ได้กี่ตัวแล้วดูดีเด้เราเลยจำมุกได้นะ เพราะว่าแต่หน่อยถ้าถ้า ถ้าแต่หน่อยลืมบอกว่าลืมกดท้ายนี่แล้วก็สิกินอีกนะกินแต่ว่าก็กินบ่แซ่บแล้วกินแบบฝืนใจเจ้าของนะ แบบเต็มเนียนนะ เดี๋ยวซุปหน่อไม้แล้วแซ่บไปเลยครับผม กะลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามเนาะแซ่บๆและวิธีการเฮ็ดนำเสนอวิธีการเฮ็ดพร้อมเฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบง่ายๆ
เจ้า เจ้ากินอีเจ้ากินเจ้าก็ถ่ายอีกหั้นน่ะ
บ่
ข้อยข้อยอิ่ม
โอเคครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามเนาะกะ มื้ออื่นมื้อ ฮื้อกะ มึงคือเก่านั่นนะ <laughs> จักสิว่าจั่งใด บุญรักษาทุกคนครับผม
ที่ไปที่ได้ไปหาหมอแล้ว
ครับผม สวัสดีครับ